จะถอดแหวนผมก่อน สวยกำไรสวยสวยค่ะสวยมากสวยมาก
กำไรคือดูแพงมากคุณแม่
สวยมากสวยมากสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ก็เพิ่งมานะครับ ตอนนี้ฝากกดแชร์ไปวันนี้ นี่พิมพ์สวยมาเต็มเลย สวัสดีนะครับ ตอนนี้ฝากแชร์ไปด้วยนะครับ พี่หนูฝากแชร์เข้าด้อมถูกด้อมด้วยนะครับกำไรสวยจริง นี่ ไม่อยากโชว์มากนะครับ นี่ สวยมากผมชอบมากๆครับ อันนี้ผมผมชอบจริง
คือแล้ววัสดุดีมากมากด้วยนะคะพี่นุคือจะบอกว่ากำไลเนี่ยเป็นงานสแตนเลสพรีเมียมชุบไมคอนอย่างดีคือใส่โดนน้ำโดนเหงื่อได้ไม่ลอกไม่ดำนะคะและที่สำคัญก็คือนอกจากความสวยคือใส่แล้วปังด้วยเอ่
ๆใช่ครับ ใช
อใส่แล้วปังด้วยไหนใครที่รู้จะบอกว่ามีแฟนคลับที่รู้จักพี่นุใช่ไหมแล้วเขาก็เป็นลูกค้าบ้านมหาเฮงด้วยส่งเข้ามาเต็มเลยว่าแบบอุ้ยบ้านมหาเฮงจะเอาคุณนุมาไลฟ์เหรออะไรเงี้ยเยอะมาก
แฟนคลับรอ
เออ
วันนี้มาแล้วนะครับอย่าให้ผิดหวัง
ใช
อ่ย่าให้ผิดหวังนะ
วันนี้นะคะมาเจอกันแล้วเอ็กบ้านมหาเฮงวันนี้ขอแบบว่าปังๆนะคะเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์เออ
วันนี้ต้องขอราคาพิเศษให้กับแฟนคลับของบ้านลิเกโอป้าด้วยนะครับ
ใช่วันนี้ก็คือมาถึงพี่นุขอราคาบอกขอราคาพิเศษสุดๆสำหรับแฟนคลับเลยเออให้แม่แม่พี่ๆแบบว่าได้มูกันแบบสวยๆปังๆก่อนวันที่สิบหกนี้อ่า
ขอก่อนเลย ขอก่อนเลย ใช่เผื่อมีโชคเผื่อมีโชค ไม่ได้บอกว่าจะถูกนะ
เออ
เผื่อมีโชค
เผื่อมีโชคอ่ะใครอยากโชคดีอย่างนี้ดีกว่าใครอยากโชคดีอยากแบบว่าเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตเนาะพี่นุเนาะ
เออ อุ้ยอันนี้สวยมาก ผม
วันนี้นะคะก็คือกำไลบ้านมหาเฮงเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดห้ารุ่นด้วยกัน
มีห้ารุ่นครับ
ใช่เดี๋ยวขึ้นตะกร้าให้แต่ว่าพี่ๆอย่าเพิ่งกดนะคะพี่ๆอย่าเพิ่งกด
อ่า อย่าเพิ่งกดนะ อย่าเพิ่งกด
ใช่เดี๋ยวจะมีลดราคาให้จะขึ้นตะกร้าให้ดูก่อนว่ากำไลแต่ละรุ่นเนี่ยมีรุ่นไหนบ้างนะคะพี่ๆ
เดี๋ยวขึ้นตะกร้าให้ดูนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งกด ขึ้นให้ดูว่าราคาจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่
ราคาเท่าไหร่
จะมีแฟลชเซลล์ลดให้อีกแบบเซอร์ไพรส์สุดๆราคา
นะครับ สำหรับวันนี้ต้องราคาพิเศษเท่านั้นนะครับ
ใช
ทุกคนเตรียม่กดนะครับ แล้วตอนนี้สำหรับใครที่เข้ามายังว่างอยู่ก็กดเคาะใจเคาะจอเปิดการมองเห็นให้กันนะครับ ตอนนี้สวัสดี สองพันหกร้อย ท่านด้วยนะครับกด
ปังมาก
กระดิ่งมาอีกแล้วนะ ฝากกดแชร์ไปด้วยนะครับผม
อ่ะตอนนี้ขึ้นตะกร้านะคะขึ้นตะกร้าให้แล้วกำไรอย่างเงี้ยพี่ๆนะคะแม่ๆอยากขอดูตะกร้าไหนเป็นพิเศษนะคะคอมเมนต์ตะกร้ากันขึ้นมาได้เลยนะใช่ชอบไหนขึ้นมาได้เลยนะคะจะบอกว่ากำไรบ้านมหาเฮงนะคะตอนนี้มีด้วยกันทั้งหมดห้ารุ่นค่ะพี่นุเนาะก็คือรุ่นที่พี่นุใส่นะคะเขาบอกว่าเขาชอบมากเขาเห็นแล้วแบบว่า
อ่าชอบอันไหนชอบอันไหนก่อน ชอบอันนี้อ่ะอันนี้ชอบ
คือสวยแล้วแบบว่ารู้สึกสวยทรงพลังมากรุ่นค่ะทุกคนเพราะว่าทุกรุ่นเนี่ยผ่านวิธีบวงสรวงเรียบร้อยนะคะรุ่นที่พี่นุใส่นะคะจะเป็นชื่อรุ่นกำไลนาคนิมิตนะคะพี่จ๋ากับรุ่นนาคลานีรุ่นนาคลานีจะเป็นรุ่นแบบว่านาคเกี้ยวซับรุ่นนี้สามารถปรับขนาดได้ด้วยค่ะพี่ๆจะบอกว่ากำไลทุกรุ่นเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดสามสีนะคะก็คือจะมีสีทองใครที่แบบว่าเป็นแม่ค้าแม่ขายอยากแบบว่าการเงินปังๆเอาไปเสริมดวงการเงินการค้าการขายดีการเงินคล่องตัวหาเงินง่ายหาเงินเก่งนะคะพี่ๆแนะนำเอาสีทองนะพี่หนูเนาะ
นี่ครับ โอ ใช่ สีทอง
ใช่จะได้เรียกเงินเรียกทรัพย์แบบปังๆนะคะ
สีทองเกี่ยวกับเรื่องเงินทองนะครับ
ใช
เรียกเงินเรียกทองนะค่รับ แล้วก็
ส่วนสี rose gold อ่ะก็จะมีสี
rose gold
rose gold เนี่ยเสริมดวงเรื่องแบบว่ามหาเสน่ห์ความรักโชคลาภนะเมตตาใครที่แบบว่าอยากมีความสุขสมหวังเรื่องความรักคู่ครองแฟนรักแฟนหลงเอออยากแบบว่าใส่ไปแล้วดูมหาเสน่ห์ดูแบบว่ามีออร่าเมตตาดีนะคะก็เอาสี rose gold ไปได้เลยนะจ๊ะพี่ๆใช
อันนี้ผมว่าเหมาะกับวัยรุ่น อ่าวัย่รุ่นสีจะวัยรุ่นหน่อย
สีจะแบบว่าดูแบบว่า
นะครับ